สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำตุ้มสำหรับตอนกิ่งกันนะครับผม มี วัสดุอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะทำเองก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อก็ได้ อันนี้ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาทจะได้เป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ อันที่สองก็จะเป็น ถุงที่ใช้สำหรับ ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ อันที่สามก็จะเป็นเชือกฟางนะครับ ใช้สำหรับรัดดีกว่าหนังยางนะครับ ถ้าเป็นหนังยางเนี่ย เวลานานไปเนี่ยเขาก็จะเปื่อยถ้าโดนแดดนะครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าที่ ผสมกับ เอ็ม ร้อย หรือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ที่ใช้ในการหมัก ขุยมะพร้าว ให้ได้เป็นเวลาหนึ่งวันก่อนนะครับ ถึงจะทำ เป็นตุ้มใส่ถุงได้นะครับผม อันนี้ก็คือ ผมจะแช่ ขุยมะพร้าว กับน้ำเปล่าบวกผสม เอ็ม ร้อย นะครับผม ไว้ หนึ่งวันนะครับ เอ็ม ร้อย นี่ก็จะมีประโยชน์ก็คือว่า จะเป็น สาร ตัวทำ เร่งรากนั่นเองนะครับ คนส่วนมากเขาก็จะใช้ เอ็ม ร้อย นะครับ เป็นใช้น้ำยาแทนน้ำยาเร่งรากนะครับผม เป็นน้ำยาเร่งรากนั่นเองนะครับ ผมก็จะแช่ ขุยมะพร้าวไว้เป็นเวลาหนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ แล้วก็จะแช่ไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แช่ไว้ หนึ่งวันนะครับ ก่อนที่จะมาทำ มาใส่ถุงนะครับ เป็นตุ้มนะครับ อันนี้ก็คือว่าตัวนี้ก็คือว่าผมแช่ไว้แล้วนะครับผม เป็นเวลาหนึ่งวันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนในการ กรอกใส่ถุงกันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ นำขุยมะพร้าวครับ ใส่ถุงบิดพอมันหมาดๆนะครับ จากนั้นก็ใช้ เชือกฟางรัดนะครับผมแทนหนังยางนะครับ ถ้าหนังยางเนี่ย เวลานานไปอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่า เวลานานไปเนี่ย ถ้าโดนแดด ก็จะมีโอกาสเปื่อยนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับตรง จุกนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ ตุ่มสำหรับตอนกิ่งนะครับ ทำง่ายๆนะครับ หลักๆเลยก็คือว่าเราต้องแช่ขุยมะพร้าวเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งวันก่อนนะครับ โดยใช้น้ำยา เร่งรากที่เรามีอยู่ก็คือใช้พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมแช่ลงไปเป็นเวลาหนึ่งคืนก่อน จากนั้นเราค่อยมากรอกใส่ถุง แล้วก็ สามารถที่จะนำไปตอนได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ